แดดเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง อืม เริ่มแห้งแล้ว แมงวันเริ่มมาเลยค่ะเดี๋ยว คันแรงเป็นไง กินข้าวเหนียวข้าวเจ้า แมงวันเริ่มมาเลยค่ะเดี๋ยว ต้มผัก ลวกมังหันห่อนเลยนี่ กินจานเดียวพี่น้องบ่ได้หาผักเขา กินข้าวเหนียวข้าวเจ้า พี่น้องอันดับแรกก็คือไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เป็นงานหลัก เป็นงานหลักนะคะพี่น้องจ้า คนป่าใส่พี่น้อง แสบเหมือนกันเด้อพี่น้องเลยปนปลาเนาะ กันแรงเป็นไง ออกพิษ แมงวันเริ่มมาเลยค่ะเดี๋ยว แดดเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง อืม เริ่มแห้งแล้ว ระบบชอบ คลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณผู้ พ่อใหญ่ระบบชอบ คลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณผู้ป่าใส่พี่น้อง ต้มผัก ลวกมังหันห่อนเลยนี่ กินจานเดียวพี่น้องบ่ได้หาผักเขา แมงวันเริ่มมาเลยค่ะเดี๋ยวไปหลายเท่าใดแฮ่งดีพี่น้อง คุณเดไอเพิ่นมัก ต้มผัก ลวกมังหันฮ้อนเลยนี่ กินจานเดียวพี่น้องบ่ได้หาพระเขา แซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องเลยป่นปลาเนาะ ไปหลายเท่าใดแฮ่งดีพี่น้อง คุณเดไอเพิ่นมัก นางไก่อยู่บ่ <laughs> นางไม่ก่อน สนับสนุนนะคะ เที่ยงกันพี่น้อง เดี๋ยวให้เตรียม <laughs> กินข้าวเที่ยงพ่อใหญ่เรากินแล้ว ป่นปลาเนาะ ตัก แซ่บน้ำกันค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วคือพยายามพี่น้องทักทาย ไปกินข้าวบ้านโม ไปกินซุมื้อหยุดบ่ได้ค่ะพี่น้องไปซุมื้อนะ พ่อใหญ่พี่น้องอันดับแรกก็คือไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เป็นงานหลัก เป็นงานหลักนะคะพี่น้องจ๋า ต้มผัก ลวกมังหันฮ้อนเลยนี่ กินจานเดียวพี่น้องบ่ได้หาพระเขา อืม กินข้าวแล้วก็บ่หยังผู้สนับสนุนนะคะ ระบบชอบ คลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณผู้ กินข้าวเหนียวข้าวเจ้า ออกพิษ เที่ยงกันพี่น้อง เดี๋ยวให้เตรียม <laughs> กินข้าวเที่ยงพ่อใหญ่เรากินแล้ว ป่นปลาเนาะ ตักนางไก่อยู่บ่ <laughs> นางไม่ก่อน <laughs> ออกพิษ แมงวันเริ่มมาเลยค่ะเดี๋ยวป่นปลากินง่ายๆเนาะ เรากินแล้วไปแล้ว <laughs> กินง่ายๆกินแล้วก็สิทำงานต่อ เพิ่นเอาผักเสียนมาให้ลอยเนาะ กินข้าวแล้วคือไปยามพี่น้องทักทาย ไปกินข้าวบ้านหมู่ ไปกินซุมื้อหยุดบ่ได้ค่ะพี่น้องไปซุมื้อนะ แซ่บนำกันค่ะพี่น้อง ระบบชอบ คลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณผู้ แซ่บนำกันค่ะพี่น้อง แมงวันเริ่มมาเลยค่ะเดี๋ยว กินง่ายๆกินแล้วก็สิทำงานต่อ เพิ่นเอาผักเสียนมาให้ลอยเนาะ ระบบชอบ คลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณผู้ป่าใส่พี่น้อง ไปหลายเท่าใดแห่งดีพี่น้อง คุณเดไอเพิ่นมักเที่ยงกันพี่น้อง เดี๋ยวไพ่เตรียม <laughs> กินข้าวเที่ยงพ่อใหญ่เรากินแล้ว ป่นปลาเนาะ ตัก พ่อใหญ่ลงปลาใส่พี่น้อง แดดเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง อืม เริ่มแห้งอ่ะ ต้มผัก ลวกมังหันห่อนเลยนี่ กินจานเดียวพี่น้องบ่ได้หาผักเขา กันแรงเป็นไง เที่ยงกันพี่น้อง เดี๋ยวไพ่เตรียม <laughs> กินข้าวเที่ยงพ่อใหญ่เรากินแล้ว ป่นปลาเนาะ ตัก แดดเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง อืม เริ่มแห้งอ่ะ อืม กินข้าวแล้วก็บ่หยัง กินข้าวแล้วคือไปยามพี่น้องทักทาย ไปกินข้าวบ้านหมู่ ไปกินซุมื้อหยุดบ่ได้ค่ะพี่น้องไปซุมื้อนะคันแล้งไปเนี่ย แซ่บนำกันค่ะพี่น้อง เที่ยงกันพี่น้อง ยายไพเตรียม <laughs> กินข้าวเที่ยงพ่อใหญ่เรากินแล้ว ป่นปลาเนาะ ตัก แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเลยป่นปลาเนาะ เที่ยงกันพี่น้อง ยายไพเตรียม <laughs> กินข้าวเที่ยงพ่อใหญ่เรากินแล้ว ป่นปลาเนาะ